วันนี้เรามาทานอาหารที่นี่ค่ะ มาดูกันที่นี่คำดารา มาค่ะ มาทานของอร่อยกัน นี่คือคำดารานะคะ เดี๋ยวเราจะชิมอาหารกันที่นี่ เป็นมื้อกลางวันนี่ แม่เลี้ยง มุมนี้เราก็จะมองเห็นดอยนะคะ และนี่คือแม่ปิงค่ะ หน้านี้หน้าฝนก็จะมีน้ำลงมาจากดอย จะขุ่นๆนิดนึง โอ้โห
อันนี้สอง้
โอ นี่คณะเรา แม่เลี้ยงทั้งนั้นเลย <laughs> นี่แม่เลี้ยงสอง อันนี้แม่เลี้ยงหนึ่ง อันนี้อันนี้คือแม่เลี้ยงตัวจริง เพราะว่าเป็นเจ้าของร้าน <laughs> นี่ค่ะ นี่คือ signature นะคะ เป็น
ให้ดูเส้นนะคะ
ค่ะ
อืม
เส้นเชียงดาทำเองค่ะ
โอ้
เส้นเชียงอ๋อผัก
เชียงดาวที่
เอาผักเชียงดาทำเส้นค่ะ
เชียงดาผักเชียงดาโอ้โห
โอ้โห
นี่เนื้อก็เป็นเนื้อแองกัส
อ๋อ
ค่ะ อือหือ
มาดูได้
ไม่ผิดหวังที่สั่ง
ค่ะ
ต้องชิม
เนื้อมา
โอเคค่ะต้องชิมนะคะ
ต้องชิม ต้องชิม อันนี้เป็นข้าวซอย
ข้าวซอยไก่ค่ะ
ข้าวซอยไก่
เส้น
ค่ะ
ผักเชียงดาเหมือนกันเหรอ
อันนี้เส้น original
อ่า
ก็คือเส้น
เส้นทำเองเหมือนกัน
ธรรมดาเส้น
เส้นเหลือง
อันนี้เส้นเหลืองค่ะ
อ๋อ เส้นเหลืองอ๋อโอเค
เส้นเหลืองค่ะนี่เส้นเหลืองค่ะนี่เส้น
ได้เลยอืม
แบบ original ทางนี้ต้องเส้นแบนๆ
ค่ะ อ่า
อืมมาสองแบบ
ใช่
ก็เป็นเหมือน
อืม
กินได้เป็น
อันนี้กุ้งฝอยทอด
นี่เครื่องเคียง
กุ้งน้อย
กุ้ง
ปรุงปรุง
ก็
น้อย
ปรุงให้
กุ้งตัวเล็กๆอืม
ค่ะ บีบ
อืม
อ๋อมีบีมะนาวกับ
มะนาว บีบบีบเลมอนหน่อย
อ๋อ
อร่อยค่ะ
อืม
อืม
อืมนี่ค่ะ
จะได้รสชาติค่ะ
ต้องมีต้องมี
เลมอน
อือหือ
บีบเลยแม่เดียว
บีบเลย
เดี๋ยวจัดจัดให้
อืม
อันไม่มาเลยวันนี้
เดี๋ยวปรุงอันนี้ก่อนนะ
นี่กุ้งน้อยที่นี่เนี่ย คือเคล็ดลับก็คือว่าไม่ทำเป็นแผ่นนะคะ เป็นคำๆตักกันเป็นคำๆไปเลยอย่างนี้เลย
กินอย่างเงี้ย Virgin Mojito ค่ะ
Virgin Mojito
โมจิโต้ค่ะ
มาชิมเอาเองก็แล้วกันว่าเป็นยังไง ส่วนอันนี้อะไรนะคะพี่เต่า
Butterfly pea
Butterfly pea
Butterfly
ภาษาไทยว่าอะไรก็
Butterfly tea
มะนาวเนี่ยเลมอน
pea มะนาว
อ๋อ Butterfly คืออะไรคะ
อัญชันมะนาว
อื
อ๋อ
อัญชันน้ำผึ้ง
ม
อัญชันน้ำผึ้ง
มะนาว
อ๋อ
มะนาว
ไม่ได้เกี่ยวกับผีเสื้อใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวกับผีเสื้อแต่สีมันเป็นสีผีเสื้อ
อ๋อ
อ่ะอันนี้พลัมโซดา
อันนี้นี่ของเราเองพลัมโซดา
เออหน้าหน้าตาดีนะสีสวย
นะหน้าตาดีไหม ใช่นี่สวย นี่คือแหนมหมกไข่ค่ะ ก็คือห่อหมกแหนมกับไข่อะค่ะ น่ากินมากเลย
อืม
น่ากินมากเลย
ของสายดูพริกสิ
เป็นแหนมอะไรคะ
แหนมหม้อค่ะ
แหนมหม้อ
แหนมหม้อ
ใช้แหนมหม้อ
อ่า ก็ก็คือหมูนี่แหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่แต่เวลา
แล้วก็มา
มันจะต้องเวลาหมักมันก็จะหมักทำในหม้อในหม้อดินไว้
อืม ค่ะ อ่
อ๋อ
แล้วถึงเวลาก็แบ่งออกมาทำ
า อ่า
อื
อืม
ค่ะ พี่ตู้ลองชิมดู
อ๋อหม้อที่เขานั่นคือหม้อดินใช่ไหม
หม้อดินส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเขา
นี่ค่ะ
ค่ะ
เรียกแหนมหม้อ
แบบนอก
อันหนึ่งอันนี้กะเมนูกะอิ่ม
โอ้ อันนี้กะอิม
โรตีโรเขียวหวานไก่ไม่เมืองแต่อร่อย
อ
อ๋อืโรตีโล
ม
โรตีและข้างในเป็นเขียวหวาน
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็นโรตีโรเขาม้วนให้แล้วอ่ะ ลองชิมก่อน
ว่าแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเขาก่อนนะฮะ
เชิญนะเชิญ
ค่ะ
วันนี้ผมไม่อยากคุยกับคุณ
ไม่อยากคุยละไม่อยากคุยกับคุณละ
เป็นไง เป็นไง
อืมเหรอ
อร่อย
อร่อยด้วยเนื้อโรตีมันอะโรตีมันอะนุ่ม
อืม
มันนุ่มแล้วพอมารวมกับเขียวหวาน
อืม อืม
เขียวหวานจะออกหวานนิดๆแต่ความที่เป็นโรตี
อืม อืม
แล้วก็ความนุ่มของโรตีม้วนกับความอร่อยของเขียวหวาน
อืม อืม สิ่งที่ขอชิมเป็นอันแรกคืออันนี้ เพราะว่าเราชอบของเปรี้ยว คือตำมะม่วงค่ะ
ห่อด้วยใบนี่
อ่าห่อด้วยใบชะพลู
มันจะปู
ทั้งใบเลยก็ได้
อืม
<laughs> นี่ค่ะ อีกหน่อยอีกหน่อย มีกุ้งแห้งอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาป่นเนาะพี่ตุ๊
ใช่ค่ะมีปลาปุ่น
อยู่ในนี้โอ้โหคำใหญ่นะคำใหญ่คำใหญ่คำใหญ่
คำใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ระวังคอไม่ปาก
คำใหญ่คำใหญ่บีบหน่อย
เลยอ่าเข้าไปได้
อืม อือหือ อือหือ
อืม
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
อื้อหือต้องมาชิมข้าวซอยที่นี่เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบมันจัด
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้มันจัดแบบกะทิแบบกะทิกะทิอ่ะมันมีความ
ยกไปเลย
กลมกลืนของ
อืม
ทุกอย่าง อืมวัตถุดิบทุกอย่างต้องคัด
อืม
คัดเองพี่น้อยคัดเองเหรอคะ
คัดเองค่ะ ถ้าวัตถุดิบที่คัดเองหมด
อืม คัดเองทุกอย่างควบคุมคุณภาพ
อืม
แล้วก็หัวใจสำคัญของนี่จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะ
สภาพนี้เลย
อ่าสภาพสภาพดูสิ
สภาพดูสภาพ
สงสัยต้อง
ข้าวซอยเนี่ยหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผักดอง ซึ่งนี่คนนี้เขาบอกได
คนที่เขาบ้อกเพราะว่าถ้าผักดองไม่อร่อย
ค่ะ
นะคะมันมันจะออกแบบ
มันหืนหืน
มันจะหืนแล้วอีกประการหนึ่งมันจะมีกลิ่นแล้วก็อีกประการหนึ่ง
จะมีกลิ่น อืม
จะเค็มจัด
บางทีมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจัดเค็มจัด
อืมอืม
ไป แต่อันนี้ของเขากลมกล่อมพอดีแล้วก็จะมีกรุบกริบกรุบกริบแล้วก็จะมีอะไรนะคะจะมีรสออกหวานนิดนึงนิดเดียวนะคะนิดเดียวแล้วก็เห็นสังเกตดูไหมคะเขาจะไม่มีใบมีก้านก้าน
ค่ะกรุบกริบกรุบกริบ อาค่ะ อื
เอ
ม
แล้วมันก็จะกรอบกรอบกรอบอร่อย
ค่ะ นี่ ดูสีหน้าคนทำ
ตอนแรกนึกนึก อ่าใช่ เพราะว่าชอบกินผักดอง
ปลื้ม อ๋อ เอกผักดอง
เอผักดอง
อืม โทรอะไรคะ
โทรโทรส้มตำ
โทรบัญชี
โทรบัญชี
ชิม เห็ดถอบแล้วก็แกง
แกงหน่อไม้ดองเห็ดหอม
หน่อไม้ดอง โอ้โห
อืมพี่น้อยพี่น้อย
เห็ดถอบนี่เห็นพี่น้อยได้มาไม่เยอะใช่ไหมคะ ปีนี้
เยอะมาก
ได้เยอะเหรอ
ปีนี้ได้เยอะ
ได้เยอะค่ะได้เยอะหลายสิบโล
อ๋อได้เยอะเลย โอ้โห เพราะฉะนั้นมาตอนไหนได้กินตอนนั้น
อืม
ใช่
อันนี้
นี่ไงมัน
ครบเลยทุกอย่างมีหมู หมูสามชั้นหมูกรอบ
หมูกรอบนะสามชั้นทอดทอดก่อนนะ ทอดเป็น
โอ้โหน้ำหยด
น้ำลายเหรอ
น้ำลายหรือเปล่า
มีน้ำลายหยด มีอะไรอีกอะ
อืม
หน่อไม้ดองดองด่วน
หน่อไม้ดอง
แล้วก็มีเห็ดถอบอยู่ในนี้เลยคำใหญ่อย่างนี้เลย ขอชิมเลย
อ่า กินเอาไป
โอ้โหใหญ่นะ
อยากจะกิน
ใหญ่นะอ่ะเอาไป
ใหญ่นะไหวไหม
ไหว
นี่
ไปไป
ไหวไหวปากกว้างอยู่
อือหือ
แกงหน่อไม้ดองเห็ดถอบมาแล้วมันจะมีแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
อือหือ
อันนั้นเป็นแกงแบบเมือง
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมียำยำหน่อไม้
เนี่ยอันเนี้ย
อืม
ใส่น้ำปู
อันเนี้ยเมื่อกี้ว่าจะ
อืม
แล้วก็หน่อไม้ซี่โครงหมูนี่แบบแกงจืด
อืม
เพราะว่าเนื่องจากมันหวานมันเป็นหน่อไม้ในฤดูเนี้ย
อืมนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ เมนูหน่อไม้นะคะมีเยอะนะคะ จะเป็นแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นก็มียำหน่อไม้จะอะไรเนี่ย
แต่น้ำปู
อืมดำหน่อไม้สดน้ำปู แกงจืดหน่อไม้ซี่โครงหมู
อืม
หน่อไม้สลัดเอ้ยไม่ใช่หน่อไม้สดผักกุ้ง ผัดกุ้ง แล้วก็ อะไรคะเนี่ย
ใส่คั่วหน่อ
คั่วหน่อไม้ใส่ใบโหระพา
คั่วหน่อไม้ใส่ใบโหระพาพริกขี้หนู
พริกขี้หนูสด อือหือ
อุ้ยอันนี้น่ากินนะไอ้คั่วหน่อไม้เนี่ย
น่ากินน่ากิน
ปกติอันนี้อันนี้จะใส่ไอ้แกงหน่อไม้ที่อย่างนี้มันไม่ดองเนี่ยต้องใส่ไก่ใช่ไหมคะ
อืม
เออทีนี้ทางพ่อครัว ดัดแปลงให้เราแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น
อือหือ
แล้วก็เอาหน่อไม้ดองใส่ลงไป
อือหือ
ถ้าทางจะได้อีกหนึ่งเมนู อืม
อร่อยมาก
เอออร่อย
ต้องมาคำดาราริมแม่ปิง
ต้องมา
สูดอากาศบริสุทธิ์
ต้นไม้เยอะแยะ
อร่อยมองทิวทิวทิวทัศน์ต้นไม้ใบไม้ มาหน้าไหนก็ได้กินทุกหน้า มาเลยค่ะ พี่น้อยคุณพิมประภัยวงศ์ธาดา
ดีค่ะ
เจ้าของร้าน โอ้โห คิดเองหมดทุกอย่าง เป็นยังไงคะเริ่มราว เรื่องราว เริ่มต้นมายังไงคะเนี่ย
โอ้เริ่มต้น เริ่มต้นทำอาหารที่แรก
ค่ะ
ร้านนี้เริ่มต้นทานอาหารสูตรมาจากคุณแม่ค่ะ
อ่าค่ะ
คุณแม่คำใส
ค่ะ
ค่ะ สูตรก็ท่านก็ให้สูตรมา แล้วก็ทำตามสูตร
อืม
เริ่มจากเอ่อแกงฮังเล
อืม
ฮังเลสูตรคุณยายเลยค่ะ สูตรพิเศษ
โอ้โห เป็นร้อยปีนะ
เออท่านน่ะ
น่าจะถึงนะ
ถึงนะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เอาคุณแม่ก็
ก็เกือบแหละตั้งแต่คุณยาย
แม่เก้าแม่เก้าสิบสี่
เอาคุณยายไง
เก้าสิบสี่แล้วของ
ก็คุณยาย
คุณแม่ว่าได้สูตรมาแล้วจาก
จากคุณยายด้วย
สูตร
อืม
ได้สูตรมาอีกไง
อ๋อ แม่ก็
เออ
ใช่
อืม
ใช่ เป็นร้อยปีอะค่ะ
เออ
สองร้อยสามร้อย ปีนี่แหละ
อืมอย่างนั้นเลย
ข้าวข้าวซอยเดี๋ยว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 จะนานไป
ยาวเลยนะ เราจะนานไป
นานไปเป็นร้อยปีแหละสูตร
เดี๋ยวจะนานไป
ก็คุณแม่ได้
เออ
นะคะ
จากคุณแม่คุณแม่คุณแม่
คุณแม่อ่า
ใช่ใช่
อืม
ก็เรื่อง
พี่น้อยนี่จริง ๆ ก่อนหน้านี้ทำเป็นนักธุรกิจนะคะทำงานแล้วก็มา
ธุรกิจหลายอย่าง
ค่ะเป็นหลายอย่างทำงานมาหลายอย่างด้านบริหารมาเยอะมากแล้วก็มาทำเนี่ยค่ะร้านอาหาร
ดาราค่ะ
โดยได้สูตรคุณแม่แรงบันดาลใจจากอะไรคะพี่น้อย
อ๋อแรงบันดาลใจความจริงมาจากคุณแม่ คุณแม่เมื่อก่อนเนี่ย ที่บ้านเอ่อขายของแล้วแม่ชอบทำบุญ
ค่ะ
เวลาทำบุญเนี่ยก็ทำอาหารเยอะมากไปวัด
อืม ค่ะ
ทุกศีลทุกงานต้องทำแล้วทำที่บ้านเอง
อืม
อ่า
หมด แล้วก็เอาไปวัด
อืม
ค่ะ
แล้วก็เห็นตั้งแต่เล็กเลยค่ะก็ช่วยกัน
อืม
อืม
แต่พอมาทำร้านอาหาร
อืม
ก็เออว่าเวลามาทำอะไรดีเนาะที่เชียงใหม่นะทำร้านอาหารเหมือนกันแล้วกันเอาสูตรคุณแม่มาทำ
ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ คุณแม่ก็เป็นข้าราชการเกษียณ
ก็ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยค่ะทำเป็นงานอดิเรกก่อนนะ
แต่
จริงไหมคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เนี่ยมาเป็นร้านใหญ่โตดูแลกันมาหลายปีเลยทีเดียว พี่น้อยคิดสูตรเองด้วย
กี่ปีแล้วนะคะ ที่ผ่านมา
สิบแปดปีแล้วค่ะร้าน
18 ปี
แปด
มาดูของหวานกันมีเยอะนะคะ แต่ว่าเราเลือกไอศครีมทำเองนะที่นี่ไอศครีมมะม่วงใช่ไหมคะ
ที่นี่ไอศกรีมทำเอง
โอ้โห เดี๋ยวชิม เดี๋ยวชิม หน้าตาดีเลิศประเสริฐศรีเป็นไง
มะม่วงคือมะม่วงเลยอ่ะ
อืม
เหมือนกินมะม่วงเย็นแบบนะ
อืม
อืม
ได้รสชาติมะม่วงจริง
น้ำมะม่วงเต็มเต็ม
ๆเลย เต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย คือกล้วยและมือนางบวชชีนะคะ
เออ
บวชชีกล้วยและมือนาง
ไปวางไว้เลยจ้า
หน้าตาดีเชียว
อืม
อันนี้คือลูกลานค่ะ ลูกลานที่เจ็ดสิบห้าปีมีครั้งหนึ่งแล้วก็พอเขาออกลูกมาเขาตายนะคะ
ชาวบ้านก็จะเรียกว่า
ลูกลาน
ลูกฆ่าแม่
โอ้ยตายละไม่กล้ากินละ
เออแม่แม่ก็กิน
เดี๋ยวลูกจะฆ่าแม่
ตายแล้วพูดซะเออ พูดซะน่าสงสาร
ใช
อันนี้ลูกลูกห่ลานนั้นเป็น
เลย
อันนี้คือ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย ไม่มันเป็น
น้ำอ้อยออร์แกนิก
อ่าต้นฤดูเห็ดถอบก็เมนูเห็ดถอบเพียบอืมฤดูหน่อไม้ก็หน่อไม้
เห็ดหอมอ่ะ
หน่อไม้ตอนนี้ตอนนี้มันหน้าฝน
เพียบ เพราะฉะนั้น อยากกินอะไรมาฤดูนั้นได้กินแน่นอนไข่มดแดงก็มีหน้าไข่มดแดงผักหวานมี
ไข่มดแดงมีค่ะมี
โอ้โห
มี
ครบทุกอย่าง
ยอด
ทุกอย่าง
ของโปรดเราทั้งนั้นเลย
ค่ะอ่ะ มีอะไรฝากบอกนักชิมทั้งหลายบ้างคะ
ของอาหารที่นี่คัดสรรตั้งใจทำอร่อยทุกเมนูค่ะ
ค่ะ มาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
คำดารา ยินดีต้อนรับ
คำดาราคำดารานี่มาง่าย ๆ มากเลยนะคะ มานี่แหละมาเชียงใหม่แล้วก็บอกเลย บอกรถเลยว่า ไปคำดารา มาได้เลย